สวัสดีครับผมโน๊ต BP และวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่น Call of Duty Vanguard ใช่ไหมเวอร์ชัน beta ก็คือมันจะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 19 เนี่ย จนถึงประมาณวันที่ 22 5ทุ่ม59 ของวันที่ 22 วิธีเข้าก็คือไปโหลดในแอป Battle.net เนี่ยก่อน Search Google Battle.net blizzard.com นี่แหละ เลื่อนลงมานิดหน่อย จะเจอคำว่าดาวน์โหลด battle.net กดดาวน์โหลดสำหรับ Windows แล้วก็ติดตั้ง ใครที่ยังไม่ได้สมัครบัญชีของ Blizzard ก็สมัครก่อน กลับขึ้นมาข้างบนสุด มุมขวาบนบัญชีของฉัน สร้างบัญชีผู้เล่นฟรีเนี่ยก็คือสมัคร Account ยืนยันตัวตนอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งแอป Battle.net ใช่ไหม แล้วก็ล็อกอินเข้ามา ล็อกอินเข้ามาปุ๊บไปที่หน้า All Game จะเป็นหน้าเกมทั้งหมด มันน่าจะขึ้นมาอันแรกเหมือนของผมนี่นะ Call of Duty Vanguard มันจะมีสีแดงๆเนี่ย Beta คลิกเข้าไป บางคนถ้าเป็นเหมือนผมเนี่ยมันจะ install ไม่ได้ มันบอกว่า this game cannot be installed เอาเมาส์เลื่อนขึ้นมานิดนึง คลิกเลือกตรงนี้ปุ๊บ แล้วเลือกเป็น beta แล้วก็กด install ได้ ต้องการพื้นที่ 14.5 กิกะไบต์ ซึ่งตัวเลือกการติดตั้งเนี่ย มันก็มีอยู่ 3 ส่วนให้เลือก อันแรกก็คือเนื้อหาของเกม มันคลิกให้ modify ได้แต่ปรับไม่ได้ install location ก็คือเราจะติดตั้งไว้ที่ไหน ไอเกมใหญ่ๆ อย่างเงี้ย ถ้ามี SSD ก็ใส่ใน SSD ก็จะช่วยในการโหลดได้เยอะ ส่วนถัดมาก็เป็นภาษา มีภาษาไทยไหม ไม่มี ถ้าเช็คตรงนี้ก็คือเกมจะอัปเดตอัตโนมัติ ส่วนข้างล่างก็คือสร้างไอคอนลัดบนหน้าจอ ก็แล้วแต่เรา เสร็จแล้วก็ install ได้เลย ปึ๊ก1ชั่วโมงผ่านไป สงสัยคนจะโหลดเยอะ แย่งกันโหลด ปกติเวลาอัปเดต Warzone อะไรพวกเนี้ยไม่เคยช้าขนาดนี้นะ มันก็วิ่งเต็ม speed แพ็กเกจเน็ตของผมอะเน็ตผม1กิกนะ กิกะบิต มันก็จะวิ่งประมาณ 5-60 เมกะไบต์ต่อวิ แต่เนี้ยเหลือแค่ 2 เมก จาก 50 เหลือ 2 เมก พรุ่งนี้ค่อยมาเล่น เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรีวิว beta ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ